สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีหลีกเข้ามานะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับเจ้า FUKUISAURUS พี่ก็เข้าไปตีมาสักพักแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูของรางวัลกันดีกว่าว่าตีได้ 1% แล้วจะได้อะไรนะครับ โอเค นี่ก็ได้การ์ดเจ้า FUKUISAURUS นะครับเป็นไดโนเสาร์กินพืชนะ Legend ระดับ 2 นะสวยงามโอเคเดี๋ยวเรารีบเข้าไปตีกันต่อเลยตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับที่100ของโล่เพชรแล้วนะครับ ด้วยคะแนน288คะแนนเดี๋ยวเราเข้าไปตีต่อกันเลยนะครับ โอเคตัวก็เหลือพอสมควรนะ น่าจะพอไต่อันดับได้ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่าอันดับสูงสุดที่พี่จะทำได้ภายในวันนี้เป็นอันดับเท่าไหร่นะ โอเคแล้วกินพืชแล้วก็อินโดมินัสเล็กยังเหลืออินโดยังไม่ได้ใช้ต้อง6ตัวนะครับ โอเคมา รอบแรกของคลิปนี้นะครับก็จะเจอคู่ต่อสู้ระดับไหนเดี๋ยวไปดูกัน อย่าหมุนนานช่วงนี้เหมือนเกมอัปเดตอะไรใหม่ๆเนาะ มันค่อนข้างจะหมุนนานอะรู้สึกว่า มันกระตุกกระตุก ชอบกลยังไงไม่รู้ โอเค ตัวแรกเราชนะทางนะครับ เราก็ชาร์จก่อนเลย ของเขามี2แต้ม จะเปลี่ยนตัวไหม เขาเปลี่ยนตัวนะครับ เอานกลงมาแล้ว ไม่โจมตี ไม่โจมตีอย่างนี้เราก็ป้องกัน2ชาร์จ1ไป ของเขา ตอนนี้ยังคงมี2แต้มอยู่ ตีไหมตีมา ตีมา ไม่ทำอะไรนะครับ ไม่ทำอะไรอย่างนี้เราสะสมมาถึง4แล้วเราก็ชาร์จหมดเลย เขามาป้องกันนะเมื่อกี้เขายังคงมี3แต้มอยู่ แล้ว ถ้าไม่ตีนี่เจอตอด ไม่ตีนะครับ โอเคเราก็ชาร์จ4โจมตี4ไป เขา2แต้ม ปังเข้านิดเดียวเองนะครับ โอเคตอนนี้เขามี5แต้มแล้ว น่าจะโจมตีเราแล้วแหละ ตีไหม ตีมา4เองนะจะ กักทำไมก็ไม่รู้เหนือ1แต้ม โอเคครับตัวที่2กินพืชเราลงสนาม เราก็โจมตีเผื่อ1แต้ม แล้วก็ป้องกัน2ชาร์จ2ไป เขา3แต้มอย่างนี้ก็ เรียบร้อยไปนอน ตัวที่2กินพืชลงสนามนะครับ มี4 มี4แล้ว มี4แล้ว ตีมา ตีมา โอเคเขาตีมา3นะครับเหลือ1ปังเข้าเรา1แต้มเนาะ ตอนนี้เราก็มี6แต้ม เราก็ ชาร์จ4โจมตี2ไป เขา2แต้มนะครับ เขาเอาไปชาร์จนะ1แต้มของเขา ตอนนี้เขามี5แต้มนะครับ5แต้มแล้ว ยังไง ตีมาไหม จะตีมาหรือเปล่า ไม่ทำอะไรนะครับไม่ทำอะไรอย่างนี้ขอต่อชาร์จ4โจมตี4ไป เขา2แต้มอย่างนี้ก็ เรียบร้อยไปนอน ตัวสุดท้ายเจ้าคาโน่แรปเตอร์ โอ้โหมี7แต้มนะครับ7แต้มแล้ว ตีไหม ตีมาเลย มีอินโดแรปเตอร์ของเราปิดท้ายอยู่เขาตีมาแค่4แต้มเองนะครับปัง เหลือ3แต้ม อินโดแรปเตอร์ลงสนาม มาพร้อมกับ แต้ม8แต้มก็ใส่เลยนะครับถ้าไม่ตายไป เอา5แต้มฟ้าบ ย่อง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 ไปกระโดดทุบ ปับเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปนะครับสำหรับรอบแรกของคลิปนี้เนาะ ก็ได้คะแนนเพิ่ม กลายเป็น318คะแนนนะครับ อันดับเลื่อนมาเป็น92รับของรางวัลได้ DNA ม่วง100นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ เราก็จัดชุดเหมือนเดิมเลยละกันนะครับก็ครึ่งบกครึ่งน้ำ โมโน แล้วก็อินโดแรปเตอร์มา ดูซิ ชุดเดิมจะชนะเหมือนเดิมหรือเปล่า โอเคครับเขาจัดกินพืชลง2ตัวแรกนะแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นกินเนื้อ อย่างนี้เราก็ ชาร์จเลยนะครับพลังโจมตีตัวนี้ของเขา ไม่สูงเท่าไหร่ ตอนนี้เขามี2แต้มตีไหม ตีมา1นะครับ โอเค เขาเหลือ1แต้มตอนนี้เรามี3แต้มแล้วเราก็ชาร์จหมดเลยปะ เขาป้องกัน1ตอนนี้มี2แต้ม จะตีเราไหม ไม่ตีนะครับ ตอนนี้เรามี6แล้ว แล้วก็ชาร์จ4โจมตี2ไป เข้า1แต้มนะ ปัง โอเค เขาจะเหลือ1แต้ม กลายเป็น4แต้มนะครับ4แต้มของเขา ตีไหมตีไหม ตีมา4นะครับ แต้มหมดปัง เรานอนเลย โอเคครับ ตัวที่2โมโนสเตโกท็อปเราลงสนาม เราก็ จัดเลย ปึ๊บ2แต้ม แล้วก็ป้องกัน ชาร์จไป2แต้มก็ไปนอนสะบัดหางเขาให้ ตัวที่2นะครับ ลงสนาม มี4มี4แล้ว เปลี่ยนตัว เอากินเนื้อลงมานะ แล้วไม่ทำอะไรด้วย อย่างนี้เราก็ต้อง ชาร์จ4โจมตี4ไป เข้า1แต้ม ขอตอดหน่อย เขายังคงมี4แต้มอยู่นะครับ4แต้มของเขาจะตีมาไหม รอบนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เขาโจมตีมา4นะครับ แต้มหมด โอเค ขอนอนก่อน อินโดแรปเตอร์ลงสนาม เขาแต้มหมด ก็จัดการได้เลย ไล่จัดการทีละตัวเลย1แต้มก็พอ ไป นอนนะครับ ไปนอน ตัวสุดท้ายกินพืชลงสนามแพ้ทางเรา มี4จะทำอะไรก็เชิญเลยครับ รอบหน้าผมตีหมด8แต้ม โอเค เขาตีมา4เข้าเราแค่1นิดหน่อยนะครับ เราก็จัดเลย8แต้มไป ไปนอนนะ ฟ้าบ กระโดดตะคุบปับ งับเรียบร้อย โอเคครับ ก็ชนะไปอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับคลิปนี้ ได้คะแนนเพิ่มกลายเป็น 348 คะแนนนะครับ อันดับก็เลื่อนเป็นอันดับ 94 โอเค ของโลเพชรเนาะ ได้ของ โอเคครับ ได้ซองขาวเยี่ยมเลย ได้เงินเขียวด้วยอาหาร โอเค ได้แต้ม JW 15 นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกสักรอบเลยแล้วกัน ก็ ครึ่งบกครึ่งน้ำ จัดชุดเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ 3 รอบนี้จัดชุดเดียวกันหมดเลยนะครับ เนี่ยชุดที่พี่ใช้เป็นประจำเลยนะครับชุดนี้ โอเคมา เขามีครึ่งบกครึ่งน้ำ2ตัวนะครับ เจ้าโมโนต้องเก็บเขาให้ได้2ตัวเนาะ เราก็ชาร์จก่อน ของเขามี2แต้ม ตีมาไหม ตีมา1แต้มนะครับ โอเค เขาเหลือ1แต้ม เราก็ป้องกัน2ชาร์จ1ไป ตอนนี้เขามี3แต้ม ตีมาหมดก็ยังไม่เป็นไร ตีมา3แต้มเลย เขาตีมา3นะครับ โอเคเข้าเรา1นะครับก็ได้เวลาสละชีวิตเนาะมี4แต้มแล้วตอนนี้ชาร์จ4ไปเลย ของเขามี3แต้ม3แต้มแล้ว ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรงี้ขอต่อละกัน ชาร์จ4โจมตี4ไป เข้า2แต้ม โอเคครึ่งหลอด ตอนนี้เขามี5ตีมา5ไหม จะตีมา5ไหม อย่ากักนะเวลาตี เขาตีมา5นะครับ เราก็ นอนละครับแต่แต้มเขาหมดนะครับโอเคโมโนสเตโกท็อปเราลงสนามต้องเก็บครึ่งบกครึ่งน้ำเขาให้ได้2ตัวเนาะ โจมตี2ก็พอแล้วก็ต้องป้องกัน2ชาร์จ4ไป 2แต้มรายการป้องกันไปนอนไปนอน ตัวที่2ครึ่งบกครึ่งน้ำ มี4 4แล้ว 4แล้ว เปลี่ยนตัวเหรอ แล้ว โจมตีมา1เหลือ2แต้ม โอเค อย่างนี้เราก็ขอเปลี่ยนตัวอินโดมินัสเล็กลงมาเลย แล้วก็จัดการ ตีเผื่อ2แต้มไป ป้องกันแค่1เหรออย่างนี้ก็เรียบร้อยละสิ โอเคครับตัวสุดท้ายกลับมาลงสนามอีก1รอบนะครับครึ่งบกครึ่งน้ำมี5แต้ม5แต้มแล้ว ตีไหม ตีมาให้หมด5เลยนะ ยังไงตีมาแค่3นะครับ โอเค ตีมาแค่3อย่างนี้เราก็ ตีสวนเลย7แต้มไป นอนนะ ฟ้าบ ถ้าไม่ตายกระโดดตะคุบมับ งับเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปอีก1รอบนะครับ ได้แต้มเพิ่ม กลายเป็น 378 คะแนน อันดับก็เลื่อนเป็นอันดับ 76 นะครับ โอเค รับของรางวัล ได้เหรียญนะ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ตัวก็เหลือพอสมควร เดี๋ยวเราจัดครึ่งบกครึ่งน้ำ กินพืช อินโดอีกรอบแล้วกันนะครับ มา อย่าหมุนนาน อย่าหมุนนาน ช่วงนี้ดูเกมมันหมุนหมุนโหลดโหลดยังไงไม่รู้เนาะ โอ้โห รอบนี้เขาจัดกินเนื้อลง3ตัวเลย 3ตัวอย่างนี้ก็โอเคเลย เดี๋ยวเราจะต้องหาทางเอาเจ้าโมโน ไปสังเวยชีวิตนะครับ ตอนนี้เขามี2แต้ม ตีมา2แต้มเลย ตีมา2แต้มนะครับ โอเค เอ้เราตีเขา2แต้มก็นอนนี่ว่า ตี2เลยแล้วก็ ชาร์จ1ไป อย่างรวดเร็ว ไปนอน ไปนอน พอดีแต้มตีพอเลยนะ โอเค ตัวที่2เขาลงสนาม มี2แต้ม น่าจะตีเราเลยแหละ เพราะเราเลือดเหลือน้อยนะครับ2แต้มมา โอเค เขาตีมา2ปัง เรานอนเลยนะครับ ตัวที่2โมโนสเตโกท็อปลงสนาม ลงมาก็ขอ โจมตีเลยแล้วกัน แล้วก็ชาร์จไป3แต้มไปนอน เอ้า โอ้โห ดูผิด ขาดไป1แต้มแล้วเราไปชาร์จทำไมเนี่ย ตอนนี้เขามี3โอเค เขาตีมา3ปับ ปัง นอนเลย โอ้โห ดูแต้มผิด แต้มก็เหลือนะ ทำไมไม่ตี4ไปเมื่อกี้ โอเค อินโดเราลงสนาม แต้มมี5 เดี๋ยวเราก็ตีแค่1พอ แล้วก็ป้องกันไว้นิดนึง 2แต้ม ชาร์จไป โอเคนะ ดีนะที่ตัวสุดท้ายเขายังไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวพี่อินโดเก็บให้เองนะครับ โอเค ตัวสุดท้าย ตัวเดิมเขาเนาะ มี4แต้ม 4แต้มแล้ว ตีมา ตีมา โอเค เขาตีมา3นะครับ เหลือ1ปัง เข้าเราแค่1แต้ม ตอนนี้เรามี6เราก็จัดการเขาเลย6แต้ม ไป นอน ได้เวลา ฟับ เรียบร้อย โอเคครับ ก็ชนะไปอีก1รอบนะครับ คะแนนก็จะกลายเป็น 408 คะแนนนะครับ อันดับเลื่อนเป็น 67 รับของรางวัลได้เป็น กระตุกกระตุกยังไงไม่รู้นะ DNA ม่วง 500 นะครับ โอเค ตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับ 67 ด้วยคะแนน 408 คะแนนนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่ก็ว่าจะไว้ตีเพียงเท่านี้นะที่อัดคลิปนะเดี๋ยวพี่ก็จะไปตีต่อแล้วกันแต่ไม่ได้อัดนะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับโอเคครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์ให้พี่ด้วยนะโอเค บ๊ายบายสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆยังไม่จบนะครับตอนนี้พี่ก็ไปแอบตีมานะ เห็นไหมพี่ขึ้นอันดับ1แล้วนะครับด้วยคะแนน724นี่ก็ตีหมดสวนเลยนะครับ โอ้โห ไต่ระดับกันพอสมควรก็เหลือกิน เนื้อส่วนใหญ่เป็นตัวกินเนื้อเนาะ โอเค หมดสวนเลยจริงๆนะครับแต่ก็ครองอันดับหนึ่งนะนี่อันดับหนึ่งแล้วนะครับ ภูมิใจภูมิใจแต่ก็คาดว่าจะครองได้แป๊บเดียวนะเดี๋ยวก็โดนแซง โอเคเดี๋ยวก็ลากันไปจริงๆแล้วนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ